เจริญสมาธิแล้วจักรู้ได้ตามเป็นจริง นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกขุย่อมรู้อะไรได้ตามความเป็นจริง คือย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขอริยสัจ นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกขอริยสัจ นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เจริญสมาธิแล้วจักรู้ได้ตามเป็นจริงนัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริงคือ จักษุย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูปย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จักษุสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง เสียงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โสตสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กลิ่นย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง คานะสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ชิวหาสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง โผฏฐัพพะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง กายสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มนะย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ธรรมย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มโนวิญญาณย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง มโนสัมผัสย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด เพราะเมื่อภิกขุมีจิตตั้งมั่นแล้ว สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง เจริญสมาธิแล้วจักรู้ได้ตามเป็นจริง ในยะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามเป็นจริง ก็ภิกขุย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเป็นความเกิดแห่งรูป อะไรเป็นความเกิดแห่งเวทนา อะไรเป็นความเกิดแห่งสัญญา อะไรเป็นความเกิดแห่งสังขาร อะไรเป็นความเกิดแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูปความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งเวทนา ความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึง ย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งสังขาร ความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในสังขารความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความเกิดแห่งรูปความเกิดแห่งเวทนา ความเกิดแห่งสัญญาความเกิดแห่งสังขารและความเกิดแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเป็นความดับแห่งรูป อะไรเป็นความดับแห่งเวทนา อะไรเป็นความดับแห่งสัญญา อะไรเป็นความดับแห่งสังขาร อะไรเป็นความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป ความเพลินในรูปย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งเวทนา ความเพลินในเวทนาย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งสัญญา ความเพลินในสัญญาย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งสังขาร ความเพลินในสังขารย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลินในวิญญาณย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นความดับแห่งรูป ความดับแห่งเวทนา ความดับแห่งสัญญา ความดับแห่งสังขาร และความดับแห่งวิญญาณ